สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะป้าสรจะมาแกะของขวัญนะคะ ตัวนี้จะเป็นของขวัญปีใหม่ที่จับฉลากนะคะ ร่วม เฉลิมฉลองปีใหม่จับของขวัญสลับกันเนาะสำหรับในส่วนของหน่วยงานของป้าสรที่ทำงานเนาะก็จะจับได้ของพี่นะคะที่อยู่ในสำนักงานนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าป้าสรได้ของขวัญเป็นอะไรกันนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เดี๋ยวแอบแอบแกะไปแล้วนะคะ นิดนึงนะคะ เดี๋ยวแกะต่อกันนะคะ ทุกคนไปค่ะ หน้ากล่องนะคะบอกว่าเป็นในส่วนของตัว Q Press นะคะ เอ๊ะเป็น gift set อะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ gift set ตัวนี้ป้าสรก็ไม่คุ้นนะคะ เป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวขอแกะโบออกก่อนนะคะ มีโบที่ก้นนะคะ ติดไว้ ดึงออกเลยนะคะ แกะโบก่อนนะคะ โบสวยสีทองค่ะ สวยมาก แล้วก็อันนี้เป็นตัวดึงนะคะทุกคน เอ๊ะป้าสรจะดึงเป็นไหมนะ เดี๋ยวขอ อ๋อ มีตัวนี้ปิดไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอ ขยับตัวปิดนิดนึงค่ะ มาลุ้นกันค่ะ ของขวัญจะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ โอเค ได้หรือเปล่าเอ่ย ได้หรือเปล่าเอ่ย ว้าว อียะ เปิดออกมา เลขสวยมากเลยค่ะทุกคน 8899 ว้าว ได้แบงค์500ด้วยค่ะ ว้าว ตื่นเต้น ได้แบงค์500มาด้วยค่ะหนึ่งใบเลขสวยด้วยค่ะ 8899 นะคะทุกคน ของขวัญป้าสรปีนี้นะคะเลิศอยู่นะเลิศอยู่นะทุกคน ต่อไปก็จะเป็น gift set ของ Q Press นะคะ ก็จะเป็นbody lotion นะคะ body lotion น้ำหอมนะคะ เป็นของ Q Press นะคะ น่าใช้อยู่เนาะเอาแกะไม่ได้ ไม่ต้องแกะละมั้ง <laughs> เอาได้อยู่เนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น 80 กรัมนะคะของ Q Press นะคะ Q Press Missy Red นะคะ ว้าว กลิ่นนี่หอมเซ็กซี่ไปอีกนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวน้ำหอมนะคะ Q ต่อไปก็จะเป็นน้ำหอมนะคะ น้ำหอมตัวนี้ค่ะ ว้าว Messy Red นะคะ ต้องลองฉีดแล้วหอมๆหรือเปล่านะคะ กลิ่นน่าจะหอมเซ็กซี่เซ็กซี่นะคะทุกคน โอเคค่ะ ของขวัญปีใหม่ของป้าสรปีนี้ ก็เลิศอยู่นะค่ะ อุ๊ย ตื่นเต้นได้เงิน500มากินข้าวด้วยค่ะทุกคน ว้าว นี่เลยกลับบ้านมาจากโคราชนะคะกำลังกระเป๋าแบนแฟนทิ้งเลยค่ะ ของขวัญก็ได้มาหลายวันแล้วนะคะ จับกันตั้งแต่วันที่ 30 ค่ะทุกคนป้าสรได้มีโอกาสมาเปิดวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่2นะคะเพิ่งกลับมาจากบ้านนะคะ ถึงบ้านก็เลยมา เปิดของขวัญที่พี่ให้มานะคะ เป็นเซอร์ไพรส์มากค่ะ ได้เงิน 500 บาท แล้วก็ gift set ของคิวเพลสค่ะทุกคน เลิศมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ท่านนี้ด้วยนะคะ ที่ให้ของขวัญมานะคะ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ท้ายคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ มีความโชคดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ 2566 นะคะ สุขสมหวังทุกประการกันทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ